เสียบ่
บอก
บ่ เอาบ่กินซะมา
แม่ มา
เออมันงัวห้องลูก แม่บ่ สบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า จ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ท่านไปให้ไปหน้าอยู่พี่น้อง ป้อนข้าวป้อนน้ำลูกก่อน แม่บ่ลูก วาสนาห้องแม่ได้สะห้องไงได้นะ บ่ลูก บู นั่งนี่นั่งนี่นี่มันผมให้ แม่บ่ลูก มู เห็นบ่ มู ถูกบ่ มู มูถูกบ่ วาสนาห้องแม่ได้สะลูกห้องอะไร แม่บ่ลูก ห้องอีกแล้ว แม่นะ มาเชิญมาละ เชิญมาเอินมาซ่าน น้ำพ่อน้ำแม่เด้ออีหล่ะ แม่ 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 แม่บ่ลูก มามัดเลยปกหูปกหางพี่น้องเอ้ยเนาะ
หลัง ก็เลือกไปเล่มมัน มีไป
หืม อ่าโต๊ะมานั่งไปกินข้าวไป กินบ่ข้าว กินข้าวไปหน้าลูกเอ้ยสวย มูบ่ลูก เอามูบ่ลูกบ่ งัวห้องบ่ วาสนาได้สะห้องแม่ได้ แม่บ่ สิบ่ลูก บ่ แม่ แม่เอ้ยบ่ แซ่บ ยังห่อนอยู่ลูก ฮ้อนเหรอฮ้อน มันฮ้อนลูกมันฮ้อน มันไม่เอาไม่ออกก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงไม่เอาไม่ออกก่อน นี่ แซ่บป่ะ มันเย็นก่อนมันเย็นก่อนลูกมันฮ้อน อ่ะกินมานี่กินมา มันฮ้อนเลยลูก เคาะหัว เต็งเต็ง
ยำ
แม่นโดยแม่ดูอยู่ เบิ่งแม่เปิดอะไรกันเปิดเด้อมาเด้อมาเด้อมันฮ้อนเด้อมันฮ้อนเด้ออีหลาจับเด้อ มันฮ้อนนะลูก <coughs> ต้มข้าวไว้เพิ่นพี่น้องเลย อืมแซ่บ
มัม
แซ่บจะฮ้อน อืม แซ่บป่ะ มีฮอตพักใส่พี่น้องเอ้ย มาแล้วไปตลาด โอ้ยอย่าเคาะแห้งไหนแหนมแหนมหล่นเลยนะ รอมันเย็นก่อนลูกมันเย็นก่อนมันฮ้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 อน ฮ้อนไหนบ่เลย เป่าก่อน เป่าเป่าเป่า เป็นกระเป๋าค่ะเอาเป่าลูกเป่า เที่ยง เที่ยง
นี่ไม่บอก
เอาเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อน ฮ้อนบ่
เรียไหม
ใช้บวงลูกนะ พาอะไร เออนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยวแม่ให้กินแม่ให้กิน นั่งลงนั่งลง นั่งลงเด้อนั่งลงเด้อ แม่ให้กินแม่ให้กิน มันฮ้อนมันฮ้อน มันฮ้อนเนี่ยลวกปากลูก นั่งกินดิ
Oh.
เออ นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลง ฮะงัวมาแล้วบ่ งัวเด้อแต่แต่ ไอ้ลูกงัวนะ ไผ อู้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  อู้อีหลาสี่งัวบ่ เด้อีลูก เอองัวบ่ บุคคลลูกบุคคลแห้งบุคคลแห้งมันสิมันสิเปื้อนลูก อีหละอาบน้ำเลย กินเองบ่เก่งเก่ง เอากินหน่อยตักกิน คอยได้คอยนะคอยได้คอยได้ห่านเปื้อนอันนี้ คอยนะ ตักกินลูก เมื่อไรแม่ไปตลาดแม่ซื้อผัก กะหรี่มาใส่ให้ โอ้ยมันเปื้อนไหมลูก ลูกอาบน้ำแล้วแม่บ่อยากให้เฮ็ดดินปานใดนะ ฮะ โอ้ย เออพาอะไรมา อู้อู้ ไล่ลูกไล่ลูกอู้อู้ งัวเออพาอะไรงัว อิ่มไหม มาเห่า มาเห่างัวแหละ มาเห่างัวแล้ว มาเห่างัวน้อยงงงแล้ว เอองงงงงงง งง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 ง งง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  นั่งลงดีลูก เฮ้ยนี่ไม่สปอนค่ะอย่าลืมไหมอย่าลืมไหม สิได้พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยใจอันพานั่นให้เพิ่น เพิ่นมักดึงมาสิเลย อ่ะอ่ะอ่ะอยากกินเองอ่ะอยากกินเองอ่ะกินเองกินเองกินเองบ่ลึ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 งนี่อ่ะตักเองอ่ะตักเองอ่ะอ่ะตักอ่ะ อ่ะ อ้าม ใช่คือใคร อืมลูกเอ้ย กินข้าวก็ได้ สองสามครั้ง อิ่มเลย กินน้ำบ่ อ่ะ ได้ไหม เอออันแม่เอาออกจากนี่แหละ อิ่มเลย มือไข่กัน มือไข่กระโปรงมัน นั่งลงลูกนั่งลงไม่กินได้นี่ อืม บดิดบดิดไปสิดิดด้วยข้าว เบิ่งเบิ่งยังติดเชื้อนี่มันยังติดเชื้อนี่ น่ะ ยังติดเชื้อลูก ติด ถูจากก่อนถูจากก่อนถูจากปลาลุงนะกินข้าวอิ่มได้ก่อน ไป ไปกินอยู่หน้าอีกเว้ย อย่ากินแนวแมวให้กินนั่น สิอมไปเลยที่ ทุจ้านะลูกทุจ้านะ นี่ทุจ้ากันทุจ้ากัน ทุจ้าก็ลุงอ่ะ ทุ ทุเอิงนะ จ้าอย่างสิไว้
แม่
จ้า หาเสียงยังห้อง จ้า ทุจ้าไว้ หา เสียงงัวห้องเลยมู มู สับอิ่มแล้วก็ได้กินนะพี่น้อง เฉาะเฉาะข้างอิ่มเลย มู เอา
บ้า
เฮ้ยป้าป้า พอห้องเลยลูก พอ
บ้า
พอ
กระเบียว
พอ
บัง
พอ ยิ้มหวานอยู่ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยยิ้มสมเนาะยิ้มสมเนาะยิ้มสม อืมอืมอืม อืม เบิ่งแม่จะเอามังนอดมาให้เอ้ยกินมังนอดบ่กินข้าวแล้วเนาะ เบิ่งแม่เอาให้เด้อแม่เอาให้เด้อ เอ้ยเอามังนอดมาให้ลูกสาวกันเด้อ นั่งค่ะเด้อ โอ้เตะถือเข่าไว้ลูก เอาบ่เบิ่งต้องกินนี่ต้องมัดนี่เด้อถ้าแม่บ่ให้กินได้ เปื้อนเสื้อได้ นั่นแก อืม
แม่ จะบ้า
เออแม่บอกกิน กิน กินนะกินนะกินนะกิน แซ่บอะไร ของเพิ่นมักพี่น้อง สาวบรส ให้กินมื้อละ มื้อละเพื่องอันนี้ เพิ่นมัก มากค่ะ จกกินจกกิน เอาว่าบ่วงบ่วงตากิน กินเถอะ มันของเพิ่นมักแล้วเพิ่นกินแต่แนวเพิ่นบ่มักนะบ่กินพี่น้องนะ จับดีๆลูกมันเหียน มันเหียได้ ห้องปลาลุงกินน้ำแน่ห้องปลาลุงกินน้ำแน่ มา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 จ้ะ ห้องไหม มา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 กินน้ำอีหล่าเลยจ้ะมากินน้ำวาสนาเด้อ มากินน้ำน้องวาสนาเด้อป้าลุง ป้าลุงเอ้ยมากินน้ำวาสนาเด้อจ้ะห้องป้าลุงกินเอาไว้ ไว้ กินเลย อืมกินแล้ว มาเอาตัวนี้ เอาตัวนี้หวานๆนะ แค่ อร่อย ทางปลาลุงกินน้ำแน่ได้กินมังนอดก็ได้ นั่งกินแบบสบายเลย มาเลยปลาลุงเอ้ยจ้ะห้องปลาลุงไหมห้องปลาลุงกินน้ำแน่ ห้อง เอฟ ซี เจ้ากินน้ำแน่ลูกละ อย่าบวงให้ใส่ก็ยังใส่บ่เป็นพี่น้องนะ เฮ้ย กินได้หรอ จกกิน จกกินจกกิน แม่เอากระดาษเปียกมาเช็ดมือค่ะก็ได้ อู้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  อู้อู้ อู้ เปื้อนเสื้อ อืมจัดว่าเพิ่น นั่งกินดีๆนะลูกนะนอนกินน่ะ ลุกขึ้นดีๆนะ นั่งนอนนอนกินนี่ว่าสัตว์ อืม นั่งกิน นี่หลุดนอนกิน
นี่
เบิ้ง
เนาะ
งัวนะ ห้องห้องปลาลุงมากินสิห้องดูโบกมือมาดู
อืม
โบกโบกปลาลุงสิมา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 สิ
เอ๊ะ
โอ้ของแซ่บหอยกิน ปานกินดีกว่ากินน้ำดีกว่าอยากดี ไม่เจออยากดีให้กินอยู่บ่ให้แม่ให้แม่กินอยู่บ่กินนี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 ่ กินนี่ กินดีกว่าอยากดี กินนี่ กินนี่ อุ้ยเอามือให้กันอมมาซิ เอามากินนี่ กินนี่ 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 จบแล้ว ก็ดื่มเอาที่เดินได้เลย กินแค่ว่าเพิ่น อืมเสือเปื้อนเลยลูกเอ้ย น้ำมันย่อยใช่ ย่อขึ้นมา แซ่บบ่ แซ่บบ่เจ๊บ่ดูบ่อยู่เจ๊ เจ๊ดูบ่เจ๊ ฮะ
อืม
เจ๊บ่เจ๊บ่ดู
อืม
แม่แม่เจ๊ บ่หน่อยไหม เจ๊จ้ะ บ่รู้สัมแซ่บ แมวให้กินได้สัมบ่แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ ฮะ
เนาะ เด้
ใส่ หยัง แซ่บบ่
บอก
บ่ เอาบ่กินซะมา บ่กินก็ยาซะบ่นะ แซ่บบ่ แต่บ่แซ่บแล้วบ่กิน ใช่ป่ะ บ่ติอืมมาเอ้ย หน่อยเอ้ย กินเป็นไหมปากหน่อยนี่บ่ ปากหน่อยๆกินเป็นเนื้อปากหน่อยๆนี่นะ กินแน่กว่าอยากเลย กินนี่ เบิ่งกิน เฮียจะเสียบ่แหละ ยังจกเอาแบบ มือนี่เบื้องใดกระจกได้พี่น้องเนาะ ขนาดเบิดมือเพิ่นฮะ เมื่อกี้นี่เบื้องนี้มานี่เบื้องนี้ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่ เสียงบ่เสียงงัวบ่ ฮะ หอมเด้ จักหอมแก้มจักหอมมังนัด เอาเลย อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วไปหน้าได้ เขาก็กินบ่เบิดโอ้ยเสียดายเลยมาหน่อยเอ้ย มันก็สิบ่ค่อยนัวปานใด เฮ้ยให้เล็กน้อยอ่ะ เสียเปื้อนมาเลยลูกเอ้ย พอแล้วนะพอแล้วไปไปมาแม่ผิดมา พอ พอแล้ว เอาเสร็จ พอแม่ว่าค่ะ พอแล้วลูกมามาแม่เก็บมา พอแล้ว ให้เก็บมา พอมันเบิดละ คือเอาที่ใจแท้ ขี่เหี้ยได้กินได้ฮะย่านโบ
อืม อืม ยังไม่ยัง ยังไม่ยัง
ไปแต่พัดลมไม่ลูก ไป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  ไปไปล้างมือไป ไปมาล้างมือมา อืมลูกฉลาดแม่เอ้ยไปล้างมือมา อ่ะทุจ้าก่อน ทุจ้าปลาลุงก่อน ไป ไปล้างมือไปล้างมือ เช็ดที่เสือแม่ว่าซะ ไอ้เช็ด เปื่อนเด้ เฮ้ย เปื่อนเด้ อ่ะเปื่อนเลยอ่ะทูจ้ากันทูจ้าปะลุงปะอ่ะทูจ้าโอเคชะน้องพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อนะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเขามารับชมวาสนาเด้อโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของ ป้าจ่อยตลอดมาก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเด้อเนาะ จ้าก่อนมาจ้าก่อนจ้าป้าลุงก่อน จ้า จ้า จ้าขอบคุณอะไรเด้อป้าลุงมารับชมวาสนาเด้อจ้า จ้า ที่บอกอันกดขามโฆษณาของอีหล่าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเลี้ยงวาสนาซอยแม่จอยเด้อจ้า ขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อเนาะเลี้ยง วาสนาซอยจนฮอดปีปีหนึ่งสิเข้าสองเดือนนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบาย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 นะไหม อืมอืมไปไปหน้าไปดูไปอิ่มเขาอิ่มแล้วไปหน้าแม่ช่วยไปช่วยห่อนแดดเพื่อไปหอด โอเคบาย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 ใช่ไหม บายเจอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง บ๊ายบายเอาบ๊ายบายงามๆบ๊ายบายนะบายนะ
มัมมัม
เออมาม่าอิ่มแล้วไปหน้าจ้ะ บายจ้ะ โอเคพี่น้องเนาะไปเลย กล่าวคำว่าสบายดี